สวยมาก
สีสวยมาก
นี่ว้าว อุ้ยได้ดูมันไหล ดูมันไหล เอ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
YimYam TV
โยเกิร์ต แป้งข้าวโพด ถังผสม สีผสมอาหาร สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำสลาม จากโยเกิร์ตแล้วก็แป้งข้าวโพดกันนะคะมีสีชมพูกับสีฟ้าค่ะใครจะสีชมพูคะ
ยิ้มเอาสีฟ้า
โอเค เราแยกอุปกรณ์กันก่อนนะคะ
โยเกิร์ต
อันดับแรกเทโยเกิร์ตลงไปในอ่างผสมเลยค่ะ
ทั้งสองเลยเหรอคะ
อะไรปุ๊บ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 แล้วช้อนขูดขูดขูดลงให้หมดเลยนะคะโยเกิร์ตแนะนำให้เป็นรสธรรมชาตินะคะมดจะได้ไม่ตามมา ชุบขูดขูดลงไปเลยขูดขูดลงไปให้หมดเลย จุบจุบ
ช้อนใหญ่ไปนิดต้องขออนุญาตก่อนนะพ่อแม่
ทำไมเหรอคะ
เพราะว่ามันเป็นของกิน
เราจะเอามาทำเล่นใช่ไหมคะที่แม่ปุ๋ยเอาของกินมาเล่นเพื่อจะได้ปลอดภัยสำหรับเด็กๆนั่นเองเกิดพร้อมแล้วนะคะต่อไปใส่สีผสมอาหารเลยค่ะ
Let's go
ปุ๊บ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 เลยจุ๊บอ่ะพ่อโอ้โหอันนี้เยอะเกิน
ใส่แค่นิดหน่อย
อ่ะบีบไปกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใส่แป้งข้าวโพดอีกปูดเลยหนูแย้ม โอเคแล้วก็คนเลยค่ะ ว้าว
มือยิ้มเปื้อนไปแล้วนะ
สวยมาก
สีสวยมากน่ากินมาก
อะไรนะคะ
น่ากินมาก
น่ากินมากว้าว
ว้าว สีมันฟ้า
โอ้โหดูที่ของหนูแย้มมีแบบเป็นเฉดเป็นเฉดเลยเป็นเฉดสีอะ
เราคนแค่นี้แล้วค่อยคนต่อทีหลังได้ไหม
คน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 เลย คนคนเสร็จแล้ว
คนแค่นี้ได้ไหม
เนื้อมันยังเละๆอยู่นะคะมันยังไม่เป็นสลามเลยอันดับต่อไปเราจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะตักแล้วก็โรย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  สัก2ช้อนก่อนตักแล้วก็โรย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  โรยไปบนโยเกิร์ตเลย โอเคพอก่อนค่ะอันดับไปคนเลยจ้า คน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 เฮ้ยมันเริ่มเกาะตัวกันเป็นก้อนแล้วนะ
ลืมเอาทิชชู่มาเช็ด
ว้าว
ใช้มือได้ไหมอะ
แม่ปุ๋ยแนะนำอย่าเพิ่งใช้มือค่ะเดี๋ยวถ้ามันเกาะตัวให้มันเหมือนเป็นตัวสลามก่อนเราใช้มือได้ค่ะตอนนี้มันเละตุ้มเป๊ะเดี๋ยวมือเราก็เลอะไงหนูยิ้มคน
หนูยังเลอะไปแล้วค่ะเพราะช้อนเลอะ
คนคนคนสีฟ้าเป็นไงบ้าง
ต้องใส่อีกหรือเปล่าเนี่ย
เอาคนค่ะใจะเย็นๆเติมแป้งข้าวโพดอีกค่ะสัก2ช้อนนะคะโอ้ไหลหล่นอีกแล้วระวังระวังระวังมันจะไหลหล่น ไหลลงแล้วก็หล่นลงไปในโยเกิร์ตเลย
แค่ช้อนเดียวเว้ย
โอ้ ช้อนยักษ์มา แต่กลายช้อนเดียวจริงๆแต่เป็นช้อนแบบช้อนพูนช้อนยักษ์เลย อ้าวคนจ้า คนจ้า เป็นไงบ้างเนื้อยังเละๆอยู่เนาะของหนูยิ้มอ่ะ เนื้อมันยังแบบเละๆหนูยิ้มลองตักขึ้นสิคะตักขึ้นแล้วก็ปล่อยลง
แต่สีดูสวยอยู่
โอ้สีดูสวยมาก
แต่รสชาติ
แต่เนื้อมันยังเละๆอยู่เลย
คงไม่ค่อยดี
ว้าวของหนูแย้มขึ้นเป็นก้อนแล้วนะ แต่ยังเป็นก้อนให้เราจับเล่นไม่ได้ เติมแป้งข้าวโพดเพิ่มค่ะ ว้าวช้อนพูเลยโบโอ้
โบ
โบ โปะลงไปอีกอันอีก
กี่ช้อน
จุดนี่เอาคนเลยคนเลย โอ้โหยังกระทำขนมเลย
น่ารัก สนุก
โอ้ยังกระทำขนมเลยอ่ะ
ชอบเริ่มแตะได้แล้วนะ
โอ้ของหนูแย้มเป็นก้อนละยังหนูแย้มยังมีแป้งอีกเต็มไปหมดเลยคนก่อนคนก่อนคนก่อนเริ่มเหนียวขึ้นแล้วนะแต่ละคนเห็นไหมคะ แต่ละคนเริ่มเหนียวขึ้นว้าวเป็นยืดแล้วนะของหนูแย้มนะเมื่อกี้ของหนูแย้มยืดแล้วนะ ยื
ของยิ้มยังไม่ใช่เลยยังเป็นก้อนเนี่ยของยิ้ม
ด ของหนูยิ้มยังเป็นโจ๊กอยู่เลย
เฮ้ยจับเล่นได้แล้วนะ
เย้
เหลือติดนิดหน่อยเอง
เอาหนูยิ้มของหนูยิ้มใส่แป้งข้าวโพดเพิ่มอีกของหนูแย้มก็ใส่เพิ่มอีกได้ค่ะ
ใส่เพิ่ม1ช้อนพูนเหมือนเดิมนะคะ
โอเคได้เลยค่ะ หนูยิ้มใส่เพิ่มอีกค่ะ ของหนูแย้มโอ้โห
โอ๊ย
ฟุ้งหมดเลยดูสิคะ
ยังไปเอาทิชชู่มาเช็ดให้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ โอเคหนูยิ้มแล้วก็คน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  เริ่มหนืดหรือยังคะเริ่มมีความหนืดหรือยัง
ของเย็นหนืดเยอะแล้วค่ะ
อุ้ยเริ่มเป็นก้อนแล้วนะ นี่ เริ่มมีความหนืด
ได้แล้วนะ
จับได้หรือยังจับได้หรือยัง
ได้แล้วดู จับได้แล้วค่ะ
โอเค
จับได้เลยไหม
เอามือละเลงเลย
เพราะว่าแป้ง
ขยำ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  จึ๊บ
เริ่มเหนียว
เย้ยของหนูแย้มเป็นไง ของยิ้มใส่เพิ่มอีกค่ะยิ้ม
ของเธอแค่เริ่มอยู่เลยเหรอ
ยิ้มใส่เพิ่มยิ้มใส่เพิ่มอีก
แม่ปุยรู้ไหม
เพราะว่ามันแตกต่างกันของหนูแย้มดูสิคะเป็นก้อนๆเลยแม่ปุ๋ยจะลองจับดูนะคะของหนูแย้ม นี่
แม่
เย้ยของหนูแย้มเป็นก้อนเลยนะเนี่ยสวยเลยอ่ะสีอ่ะ สีสวยมากเลยค่ะ
ยิ้มจะเอาจากขอบที่ยังไม่โดนผสมแป้ง่มานะคะก็คืออันแรกๆเลย
ใช โอ้ เราจะต้อง ขยำขยำแป้งให้มันเป็นก้อนเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้นะคะส่วนหนูยิ้มเป็นไงบ้างคะ อ๋อหนูยิ้ม แม่ปุ๋ยได้อยู่นะจะใช้มือแล้วก็ได้นะหนูยิ้มอ่ะ
ทำนิดเดียว
ว้าวของหนูแย้มเป็นก้อนแล้วนะ
ติดมือยังเนี่ยเห็นไหม
วางตรงนี้นะ ไปปั๊มเลยปั๊มลงไปเลย ลงไปเลยอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวส่งตัวแทนออกไป
เฮ้ย สวยเลยนะเนี่ย
จะให้เจ้านี่
หนูแย้มเนื้อเป็นยังไงบ้างคะนุ่มนิ่มไหมคะหรือว่ายังแข็งๆคะ
นุ่มนิ่มเหมือนกับแบบว่ายิ่งกว่าสลามอีกอะมันแบบนุ่มนิ่มที่
เย้
เหมือนกับ เพโดอะเหมือนกับเพโดอะค่ะ
โอ้ยมันกับเพโด
ประมาณนั้นเลย
สีตัวเอง
เอามานี่
ยังกับเพโดเลยเหรอ
สีเธอก็ปนมาด้วยนะ
หนูยิ้มเพิ่มอีกไหมคะหนูยิ้มยังเล็กอยู่เลยโอ้
ชุบแป้ง
ลงเลยขยำเลยขยำเลยตอนนี้ค่อยๆขยำค่ะเดี๋ยวอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเลยถูกต้องค่ะขยำเลยขยำให้มันเป็นก้อนๆเลย
กวาด
ว้าว
ยังเริ่มกวาดขอบๆมาใส่แทนที่จะ
เอาก้อน
หัวไว้วันนี้แล้ว
ก้อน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  นี่ว้าว โอ้ย
พอทำได้อย่างนี้แล้วมันก็ง่ายแล้วนะ
สุดยอดเลย
ดูของแย้ม
เย้ยของหนูแย้มเป็นก้อนขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้โหเจ๋งอ่ะ
เดี๋ยวเอามือชุบแป้งแป๊บหนึ่ง
ของหนูยิ้มเป็นไงบ้าง
ดูยังแตกๆ
อ๋อยังแต่มันต้องเราต้องขยำขยำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอุ้ยหนูยิ้มก็เริ่มแล้วนะ
ทบแป้งไปเลย
1 2 3ว้าว
กวาดรอบๆมาก่อนได้แล้วเนี่ย
ตอนยากเลย
เพโดเลยอ่ะ
ได้แล้วใช่ไหม
ก้อนนี้มันเพโดเลย
ไหนขอดูหน่อยมันเพโดตรงไหน เนี่ยมันเพโดเลยว้าว
ชุบแป้งทอด
เนื้อนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะติดมือไหมไม่ค่อยติดเลยหนูแย้มทำเหมือนสลามเลย ว้าว
แล้วถ้าทำเหมือนสลามอีกแบบหนึ่งล่ะ
ทำยังไงคะ
ที่ขยายให้มันเป็นแบบใสๆนั่นน่ะ
โอ้ไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่านะคะเพราะว่า
น่าจะไม่ได้เพราะมันแข็งกว่าสลาม
ใช่ใช่ใช่แต่มันปลอดภัยสำหรับเด็กๆไง
ใช่ไม่ได้
จึ๊บ
กิน
โอ้ ก้อนใหญ่เลยนะเนี่ยใช้โยเกิร์ตสอง กระปุก
เอง
หนูยิ้มนิ่มไหม
ยังไม่อยากจะเชื่อว่าหนึ่งกระปุกมันจะได้เท่าไหนเนี่ยหนึ่งกระปุกมันจะได้เท่านี้เลยนะสองกระปุกมันจะได้เท่ายิ้มแย้มเลย
นิ่ม นิ่มมาก นิ่มมากลึก
ขอมาเล่นบนโต๊ะได้ไหมอะ
ลึก ลึก แป้งข้าวโพดโรยโรยใจเย็นๆเบาๆเบาๆเบาๆ แล้วก็เราก็เอาเพโดของเรานะคะสลาม
มันเรียกว่าเพโดได้ไหมมันเหมือนเพโดมากกว่า
เพโดดีกว่าเนาะ คลุกลงไปเลย นี่ว้าว อุ้ยมันดูเนียนมากเลยอะหนูแย้ม คลุกไปคลุกมา
อย่างนี้สนุกดีนะ
โอ้โห เด็กๆได้ ใช้กล้ามเนื้อมือของตัวเองด้วยดูหนูยิ้มดูยิ้ม โอ้โห โอ้โห
อุ้ย ยืดแบบอ่อนๆแล้วกัน
ยืดอ่อนๆยืดยังไงคะค่อยๆยืด อุ้ยได้เดี๋ยวมันไหล เดี๋ยวมันไหล เอ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง หนูยิ้มหนูยิ้มตาหนูยิ้มมากตาหนูยิ้มมาก
เข้าเล็บหมดเลย
เล็บเปื้อนเลย เอ้า ขาดเป็นสองข้อแล้วอู้ ดูนะคะดูนะคะ ดูนะคะดูนะคะ โอ้ยหล่นปิ้วปิ้วเลยอะ หล่นปิ้วหล่นเป้าเลย
เปลี่ยนหน้าบ้าง
เอาเลยนะดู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 นะ เอ้ยสุดยอดเลยอู้ เดี๋ยวดูของหนูยิ้มบ้างแม่ปุ๋ยจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ มันยืดได้อยู่นะยืดได้อยู่ค่ะ มันเนื้อเป็นแบบ ตัดอย่างนี้เป็นก้อนๆนิ่มมากเลยค่ะ เนี่ยนิ่มมากเลย นิ่มมาก โอ้แต่มันไหลจริงนะไหลเหมือนสลามจริงนะ
แต่สลามมันจะแบบ
ของเธอแข็งกว่าของเพื่อนนะ
โอ้ยิ้มแย้มยิ้มแย้มยืดมาก
แย่
โอ
แม่ปุยดู
้ กลมมากเลยปั้นเป็นวงกลมได้ ยาวยืด แม่ปุ๋ยจะลองเอาเล็กๆดูสิคะ ว่ามันจะยืดได้แค่ไหน
มันจะช้าหน่อยแต่ว่ามันจะยืดได้ยาวกว่าปกติ
โอ้เนาะจริงด้วยค่ะมันช้าหน่อยแต่มันยืดได้ยาวปกติ
ยิ่งชอบปั้นกลมๆมัน
อ้าว่
นี เหมือนโมจิ
อ้าวหนูแย้ม มันลองกองข้างเลยอ่ะหนูแย้ม
ตกค่ะของหนูยิ้มเอามานวดใหม่อันนี้
ยาวมากยิ้มแย้มยิ้มแย้มหนูแย้มนะคะจะทำเป็นก้อนๆแล้วก็จะโชว์
ยิ้มทำเป็นแค่2 ก้อน 3ก้อนทำไม่เป็น
ลูกบอลเปลี่ยนมือ โอเคทำสองก้อน
โอ้ย
โชว์ตรงนี้นะหนึ่งค่ะ นี่นี่โอ้โห เนี่ย
ต้องเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้
ลองทำก้อนนี้ดูสิ
ลูกอย่างเงี้ยนี่ไง
แย่เอา
นี่ไงคะ
เราเล่น
มีสองลูกแล้วก็ นี่แล้วก็ชึบ ชึบนี่ อ่ะสามก้อน นี่ดูดิแย้ม แย้มเก็บเลย
จะรวบทั้งหมดนี้นะ มันจะรวบทั้งหมด
จะรวบทั้งหมดเลยเหรอ
ว้าว
เก็บทีละลูกนะเก็บทีละลูกนะ
มันจะต้องยืนอ่ะ
หนูแย้มเล่นหมากเก็บนะ จึ๊บ ได้ละ โอ้โห ลูกสุดท้าย ปั้นรวมกัน นี่กลายเป็นเนื้อเดียวกันไปละ
เหมือนมือเรามีเกล็ดเลย
โอ้เพราะว่าแป้งมันแห้งใช่ไหมคะดูสิ
ตอนนี้ดูค่ะ
เฮ้ยมือหนูยิ้ม
มันแข็งขึ้นมากใช่มันเป็นมือ
ใช่
เฮ้ยมันเกล็ดเลยอ่ะเกล็ดอย่างกับกิ้งก่าเลยอ่ะดูเล็บ
ปีศาจ ดูเล็บยิ้มสิ นี่ก็ปกติ
เฮ้ยเธอมือเธอมันกิ้งก่านะ
นี่ไงมือยิ้มไอตัวเนี้ยมันเอาไอพวกเนี้ยออกไปจากมือยิ้มจนมือยิ้มเป็นอย่างเงี้ยเลย
ยิ้ม อ๋อ แป้งอ่ะที่แรกมันก็ติดมือ ก็เลยเอาตัวก้อนๆตรงเนี้ยอีกอันหนึ่งกลิ้งกลิ้งไป
มาปั้นเล่นอย่ามาปั้นเล่น
ปั้นเล่น
แล้วยูก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะช่วย มันก็ช่วย
กลมไหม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 
กลม
กลมเลย
กลม
กลมเลย
กลม
ทำเป็นอะไร เราสามารถนำมาทำเป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆได้นะคะหนูแย้มจะทำอะไรคะ อ๋อหนูแย้มจะไล่เก็บ
เล่นหมากเก็บ
ใครเล่นหมากเก็บเป็นบ้างบอกแม่ปุ๋ยหน่อยนะ
ต้องเอาไว้ข้างหน้ามากกว่านี้ไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้
ค่ะ ส่วนหนูยิ้มนะคะหนูยิ้มทำอะไร
วงกลม
อะไรนะคะทำเป็นวงกลมเนี่ยสวยๆเนาะ ก้อนกลมกลมดีดีนิ่มนิ่มจับได้ไหมคะเนี่ย
จับได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้วก็จิ้มลงไปได้
จิ้มได้เลยเหรอคะ จิ้มอย่างนี้เลยคะ
ค่ะ
จิ้มลงไปเลยเหรอจริงเหรอ
อ่าฮะ ยังต้องการให้มันเป็นรูโอเค
ปล่อยมือนะปล่อยมือนะ โดนัท โดนัทฉันได้โดนัทด้วยโดนัท
ดูเนี่ย
โดนัทโอ้ยน่าทานมากเลยเป็นโดนัทที่น่าทานมาก โอ้โห ตอนนี้โต๊ะของเราเสียงดังมากหนูแย้มกำลังตบแป้งอยู่นะ ตบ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 แป้ง โอ้หนูแย้มทำเป็นอะไรเนี่ย โอ้ โดนัทยักษ์เหรอเนี่ย แม่ปุ๋ยจะปั๊มรอยมือ ไปอึ๊บ กดลงไปอึ
ยิ้มอยากเอารอยมือซีซี่เลมอนมาปั๊มตรงแผ่น
๊บ หนึ่ง สองสาม ยายเป็นมือเลย
วัดมือยิ้มกับมือแม่
วัดมือหนูยิ้มสิคะนั่นมือแม่ปุ๋ยนะ เฮ้ยมือหนูยิ้มเล็กนิดเดียวเองดูมือแม่ปุ๋ย ใหญ่มาก
เยี่ยมมาก
นิ้วโป้งนิ้วก้อย
โอเคโอเค โอ้โหดันมาซะจะอ้าว
โอ้
เป็นสองชั้นเลยนี่มือหนูแย้มหนูแย้มจะเอาไข่มาเล่นด้วยเหรอคะ
และเป็นไข่ของยิ้ม
ไข่ยักษ์ด้วย แล้วมันมีแค่ครึ่งหนึ่งเหรอคะนี่ไงที่จริงมันเป็นแบบวงกลมแบบนี้นะคะ
แม่ปุ๋ยขออันนั้นหน่อยขอไข่ยักษ์หน่อย
ประกบกัน ได้เลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะแป้งของเราเริ่มแห้งแล้ว <laughs> เป็นเกล็ดๆเป็นเล็กๆอย่างนี้เลย สนุกเนาะโอ้ยมันจะออกได้ไหมอะ ออกไงอะ อุ้ยมาลุ้นกันอุ้ยไม่ออก ไม่ออกเหรอ หนูยิ้มมันออกไปได้หนูยิ้มจะออกได้ไหมนะตอนนี้นะหนูยิ้มดึงออกเลยดึงนั้นออกก่อน ติดเลย เอาออกไม่ได้ หนูจะเอาออกยังไงคะอ๋อต้องควัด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 ควักควักควักมันออกงั้นเลย โอ้โหถือว่าเล่นสนุกเพลินๆเลยนะคะ สำหรับเพโดของเราในวันนี้ถึงแม้มันจะได้แบบอาจจะได้ไม่ยืดเยอะเหมือนสลามที่เราซื้อตามตลาดทั่วไป
ดูสิ
ไม่ได้เล่นเพลิดเพลินเอ้ยปูดออกมาเลยไม่ได้เล่นเพลิดเพลินเหมือนเพโดจริงๆนะคะแต่มันก็ปลอดภัยสำหรับน้องๆแน่นอนค่ะ
เพลิดเพลิน
ยิ้ม ยิ้มยิ้มลองตัดในให้แม่ปุ๋ยอุ้ย มันเริ่มเละยิ้มยิ้มตัดในให้แม่ปุ๋ยเลยค่ะ
โอเค แบ่งครึ่งเหรอ
ตัดเป็น ตัดไปเลยเป็นชิ้นๆเลยเป็นเหมือนตัดหมูปิ้งอ่ะขายหมูปิ้งจ้าขายหมูปิ้งขายหมูปิ้งจ้า ขายหมูปิ้งจ้า โอ้หนูแย้มไม่เอามือเข้ามาใกล้นะคะเพราะว่าอาจจะโดนกรรไกรตัดได้นะคะขายหมูปิ้งจ้า กรรไกรยาวด้วยเนี่ยไปหยิบมาจากไหนเนี่ย ขายหมูปิ้งจ้าว้าว
นี่คือหมูปิ้ง
สำหรับบ้านไหนนะคะที่อยากจะเล่นเหมือนพวกเรานะคะแม่ๆก็สามารถไปหาซื้อวัสดุอุปกรณ์ได้ง่ายๆเลยนะคะมีแค่โยเกิร์ตสีผสมอาหารแล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปเล่นต่อนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย